สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะ ผู้อ่านไพ่นะคะ จะทำ Random for you ให้กับทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้ Random for you เราจะยังไม่ตั้งหัวข้อในตอนนี้นะคะ แล้วแต่ไพ่จะหาคำตอบให้เรากันนะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปในพลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะ ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะก่อนอื่นขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่มาเจอคลิปนี้ก่อนนะ Spiritual Quest นะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบ โอ้ Blessing โอเค Spiritual Quest ขอดูไพ่พลังงานอีกสัก3ใบ4ใบนะคะ อ้าว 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 จะไปไหนล่ะ จะไปไหนล่ะ King of Wands นะคะ เปื่อยเชียว8ถ้วย อีกหนึ่งใบพอ 7ถ้วย ช่วงเวลานี้ของคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่บางคนตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้แปลว่าอะไร ตื่นรู้คืออะไร บางคนฝึกจิตวิญญาณ นั่งสมาธิ หรือเป็นคนที่โฟกัสเกี่ยวกับพลังงาน หรือศึกษาในเรื่องพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นการศึกษาหาความรู้นะคะ การเรียนรู้ตัวตนจากภายใน เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เชื่อว่าจักรวาลมีจริง เชื่อว่าจิตใต้สำนึก หรือว่าพลังงานนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนั้นมีจริง พลังงานไม่ใช่แค่คำว่าผีหรือวิญญาณนะคะ พลังงานมิติที่3ที่5หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะคะ เนี่ยคุณอาจจะมาศึกษาในเรื่องของพวกนี้ บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยากศึกษาสำหรับกรณีบางคน บางคนอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้ ให้คุณเห็น แล้วคุณมาสนใจเรื่องราวพวกนี้ แล้วเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หรือบางคนมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ บางคนเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ สูญเสียนี่คือสูญเสียได้ในหลายๆอย่างนะ ผู้อ่านจะไม่ขอโฟกัสตรงนั้นนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่อ่อนละเอียดอ่อนนะคะ บางคนมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตพลิกผัน <coughs> พลิกผันจนแบบว่า ไม่รู้ทำไมต้องเกิดเรื่องราวอย่างนี้ แต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้วินาทีนี้ที่คุณมาเจอไพ่คลิปนี้บางทีคุณอาจจะปล่อยวางได้นะเพราะ Spiritual Quest เกิดขึ้นแล้วกับคุณนะคะ ทีนี้ไอสิ่งที่คุณทำอยู่มันถูกแล้วนะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอหรือเผชิญมาหรือมันเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวดหรือว่าแสนสาหัสสำหรับคุณอ่ะ มันคุณเขาเรียกว่าไม่ต้องไปโทษอะไรนะคะถ้ามันเกิดแล้วก็ให้มันเกิดไปแล้วก็เราก็ทำได้แค่เพียงยอมรับและปล่อยวางแต่ทีนี้การยอมรับและปล่อยวางของคุณมันทำให้คุณเปลี่ยนไปในด้านที่ดีๆจิตวิญญาณคุณเติบโตขึ้น นะคะ บางคนอาจจะมองว่าอะไรมิติที่5อะไรมิติที่3ไม่เข้าใจ คืออย่างนี้ค่ะ คือไพ่ใบนี้มันเกิดขึ้นผู้อ่านก็ต้องพูดเนาะบางคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้บังคับกันนะแต่เพียงว่าจะอ่านตามหน้าไพ่ การที่คุณศึกษาจิตวิญญาณหรือคุณกำลังใช้กฎแรงดึงดูดหรือคุณเชื่อในพลังงานที่คุณมองไม่เห็นแต่คุณรู้ว่ามันมีอยู่จริง พลังงานเหล่านี้แหละที่จะทำให้คุณตื่นรู้ที่จะทำให้คุณรู้ว่า จริงๆมันไม่ได้มีแค่เรานะในโลกใบนี้ ในจักรวาลเนี้ยเหมือนอย่างคนไทยศาสนาพุทธเราจะเชื่อว่ามี3โลกใช่ไหมโลกมนุษย์สวรรค์แล้วก็นรกใช่ไหมคะ3โลกธาตุเนาะถ้าเป็นศาสนาพุทธเรา ต่างชาติหรือคนที่เขาศึกษาจิตวิญญาณในด้านอื่นๆเขาก็อาจไม่ได้เรียกเหมือนเราเขาอาจจะเรียกว่าโลกอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือจักรวาลอื่น <coughs> เนี่ยคุณกำลังศึกษาในเรื่องพวกนี้อยู่ แต่สิ่งที่มันทำให้มันเกิดพร้อมกันกับในช่วงที่คุณกำลังศึกษาหรือหนทางมันบังคับให้คุณมาศึกษาในด้านเนี้ยมันดันเกิดเรื่องราวกับคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะคะ อันนี้ให้คุณ แยกแยะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณศึกษามันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณปฏิบัติสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกับคุณคือสิ่งที่คุณจะต้องเจอ นะคะ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ไม่มีใครหลีกหนีได้นะแต่พอ <coughs> ขอโทษนะคะ คอมันยังไม่ดีมาก ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ แต่พอคุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่มันเสียใจหรือมันเป็นเรื่องไม่ดีกับคุณอะ หลังจากนั้นมาชีวิตคุณจะมีโอกาสเข้ามา คุณจะมีโอกาสเข้ามาแล้วตัวตนของคุณเองคุณจะปล่อยวางได้มากยิ่งขึ้นคุณมีโอกาสมีความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีการได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา บางคนเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินว่ามีจริงก็เลยได้มาศึกษาในเรื่องโลกจิตวิญญาณในเรื่องจักรวาลในเรื่องมิติต่างๆในเรื่องจักระอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นช่วงพลังงานนะคะมันเป็นช่วงพลังงานของคุณที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะ <coughs> ผู้อ่านนะไม่เคยศึกษาหรอก เรื่อง เขาเรียกอะไรอะเรื่องจิตวิญญาณหรือเรื่องจักระนะคะรู้พอผ่านๆแต่ที่ศึกษาและชอบมากก็คือ ธรรมะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพฮินดูนะคะเพราะเราเอามาปฏิบัติใช้ได้จริงแต่อย่างอื่นเขาก็ดีนะเอามาปฏิบัติใช้ได้จริงหมดนะคะแต่อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกรับอะไรมากกว่ารับนี่หมายถึงว่าศึกษาหาข้อมูลนะคะไม่ใช่ทรงเจ้าหรือรับผีหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะคะการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันคือ ธรรมะก็ได้ นะคะพูดถึงธรรมะก็ได้บางคนอยู่ในช่วงเวลานี้ นะคะแล้วก็อยู่ในช่วงของการทำงาน ในการหาโอกาสนะเข้ามาในชีวิตนะคะ ทีนี้แต่ทำไมไพ่กองเนี้ย มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณจังว่าอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งหัวข้อ ขอดูหน่อยอะไรคือที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณหรือเรื่อง แบบพลังงานนะคะเรื่องจิตวิญญาณเรื่องพลังงานหรือเรื่อง มิติต่างๆอะไรที่บอกอย่างนั้น บางคนเอาขอพูดหน่อยพอดีมันรู้สึกว่าจะต้องพูดออกไปบางคนคุณนั่งสมาธิ ได้มากคุณบางคนเขาเข้าฌานได้หรือ จิตคุณมันละเอียดคุณก็จะติดต่อกับโลกทิพย์ได้นะสำหรับบางคนนะ Spiritual Quest นะคะไพ่ใบนี้มีความหมายมากๆนะ ไพ่ใบนี้มีความหมายมากๆนะคะ มีความหมายอย่างลึกซึ้งและในหลายๆด้านเดี๋ยวผู้อ่านขอดูหน่อย ขอใช้ไพ่สำรับเดียวกันนี่แหละขยายนะคะ ว่าจิตวิญญาณอะไรหรือมันเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะ Innocence Innocence ก็อ่อนไหวละเอียดอ่อนก็เกี่ยวกัน ล้อกันกับจิตวิญญาณนะคะอย่างนี้ทีนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าบางคนอาจจะนั่งสมาธิ แล้วคุณสามารถ จิตคุณนิ่งมากคุณเข้าสมาธิได้ดีมากและลมหายใจคุณละเอียดขึ้นบางทีแรกๆคุณอาจจะฟุ้งซ่านเนาะหลังๆมาอย่างนี้คุณไม่ฟุ้งซ่านเลยนะคะจิตคุณละเอียดมากคุณอาจจะติดต่อกับโลกทิพย์ได้ติดต่อกับ มิติต่างๆได้อันนี้ผู้อ่านเชื่อนะผู้อ่านเชื่อในเรื่องนี้มากๆเพราะผู้อ่านก็เป็นคนหนึ่งที่นั่งสมาธิทุกวันนะคะ จิตคุณ จิตคุณสูงอะนะ อันนี้เราพูดเรื่องจิตวิญญาณตรงๆเลย เอาพูดอย่างนี้เลยแหละ เพราะไพ่ใบนี้มันขึ้น แต่ทีนี้สิ่งที่คุณทำเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักชอบมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาเนี่ยรักชอบมาก รักในสิ่งที่คุณทำที่คุณปฏิบัติ คุณอาจจะสวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันนะคะ ท่านก็เลยอยากจะให้พรคุณ เดี๋ยวเรามาดูว่าท่านจะให้พรอะไร นะคะ แต่ผู้อ่านมองเห็นหลักๆว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามา แล้วก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ดูไปทีละเรื่องเนาะ ดูไปทีละเรื่องดีกว่านะคะ ทีนี้ blessing มาแล้วนะ คุณจะได้รับพรแล้วนะ ทีนี้มาพูดถึงในอีกแง่หนึ่งที่บางคนเข้ามาดูแล้วบอกว่า โอ๊ยแม่หมออย่ามั่วเลยไม่เคยนั่งสมาธิเลย ไม่ค่อยได้สวดมนต์ด้วยซ้ำไม่มีเวลา แล้วก็ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ บางทีคุณอาจจะได้เข้ามาดูแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอาจจะอยากจะบอกให้คุณทำก็ได้ นะคะ บางทีท่านอาจจะอยากบอกให้คุณทำแต่ไม่รู้จะสื่อกับคุณยังไง ก็เลยดลบันดาลจิตใจคุณให้ได้มาเจอคลิปนี้ เพราะว่าบางทีชีวิตคนเรามีปัญหาแล้วหาทางออกไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือดูใจเราเองคำว่าดูใจเราเองก็คือการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิพอสติมาปัญญาเกิดแนวทางการแก้ไขปัญหาเขาก็จะตามมาเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองก็จะตามมานะคะ ประมาณนี้นะผู้อ่านขอพูดอย่างนี้ให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ ทีนี้มาดูหน่อย ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ขอดู blessing ก่อนแล้วกันนะคะ พรอะไรที่คุณจะได้รับบ้าง ว้าว สี่ไม้ สี่ไม้นะคะ หนึ่งไม้ เห็นไหมมันมีโอกาสที่ดีเข้ามา คุณได้หนึ่งไม้ สี่ไม้ อุ้ย ไพ่ไม้เต็มเลยอะ King of Cups คุณจะพบเจอรักแท้นะคะ พรที่คุณจะได้รับ จากไพ่ blessing คำนี้ บางคนนับถือพระพิฆเนศผู้อ่านนะ บางคนก็อาจจะนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นๆหนึ่งถ้วย โอ้โห ความรัก ความมั่นคงทั้งนั้นในชีวิต คืออย่างนี้ถ้าใครมีความรักอยู่แล้ว แล้วความรักคุณ แบบ เป็นความรักที่ดีอะ ตอนเนี้ยถ้าคบหากันอยู่ พูดคุยกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ จะมีโอกาส ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่ค่อนข้างบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ นะ ไพ่ค่อนข้างบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณหรือหลังจากนี้ นะคะ บางทีนะคะผู้อ่านขอพูดในเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ล้วนๆนะเกี่ยวกับความมั่นคงกับงานแต่งงานเพราะไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยเพราะก่อนหน้าที่ผู้อ่านจะเปิดไพ่4ใบนี้นะคะ ไพ่อะ บอกว่า ผู้อ่านถามว่าพรที่จะได้รับอ่ะที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณจะได้รับคืออะไร แต่ไพ่บ่งบอกถึงความมั่นคง ถึงการแต่งงานการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือบางคนอาจจะมีคู่รักสายเปย์นะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ไพ่สองใบนี้แต่งงานแน่ๆนะคะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นรักเก่ารักใหม่ได้หมดเลยคุณไม่ต้องน้อยใจนะบางทีบางคนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความรักครั้งใหม่อาจจะต้องการคนที่เขาคบอยู่หรือคนที่เขารอคอยอยู่นะคะคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้สูญเสียไปแล้วมันจะกลับเข้ามา สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณหวงแหนจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งแต่การกลับมาในครั้งนี้การเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์หรือได้ของรักของคุณกลับคืนมามันจะเป็นเรื่องของความมั่นคง นะกลับมาก็ต้องมั่นคงแล้วคนถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นรักที่ดีๆเข้ามาคืออะไรคือสายเปย์นะ บอกเลยว่าพูดเรื่องความรักอย่างเดียวเลยนะไพ่สี่ใบเนี้ยนะคะ คุณจะ คือไม่รู้จะพูดยังไงไพ่ออกมาสี่ใบอ่ะพูดถึงความรักหมดเลยความรักกับเรื่องงานนะคะ บอกเลยว่า ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยแล้วก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะคนที่มาเจอไพ่กองนี้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันต่อนะคะ โอเคทีนี้ถ้าเป็นเรื่องงานถ้าเป็นความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงาน จะมาในรูปแบบไหนนะคะจะเป็นอย่างไรมาในรูปแบบไหนโอเค10ไม้10ไม้นะ King of Swords ราชาถือดาบว้าว Victory นะ Victory คือเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนๆนะคะเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนๆนะ ทีนี้ขออีกหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวขอสับแล้วก็กรีดก่อน เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนๆเลยนะคะ ที่คุณทำเอง ทำเองคนเดียวนะคะทำด้วยตัวคุณเองไม่มีใครมาช่วยคุณ ไม่มีนะคุณแยกออกมาทำเอง ทีนี้ไอสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี้ยนะคะไพ่อยากจะบอกว่า คุณไม่ได้ศึกษาแค่เรื่องจิตวิญญาณหรือการปฏิบัติธรรมคือทุกคนเหยียบเรือสองแคมอะนะคะเขาเรียกว่า ทางโลกก็ละทิ้งไม่ได้ ก็หนักเอาเบาสู้ทางธรรมก็ไม่เคยทิ้งนะคะ ก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เหมือนอย่างที่ไพ่ตัวตนคุณบอกเลยนะ เรื่องจิตวิญญาณนะคะ หน้าที่การงานคุณก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง การลงมือทำแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วย คอย guideline คอยนำทางคุณ นะคะ บางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่า ถ้าเคยทำอะไรกับคนอื่นแล้วไม่ดี คุณถอยออกมาทำด้วยตัวคุณเองคุณจะดีกว่านะ ว่าอ่านมองอย่างนี้นะคะพอไพ่ออกมาอย่างเงี้ย ตัวคุณเองจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะ ถ้าพูดถึงว่าคำว่าเจ้าคนนายคนคืออะไร บางทีคุณอาจจะเป็นนายตัวเอง แล้วมีลูกน้องมีบริวารนะคะ ดูแลคนหมู่มาก เป็นหลักให้ครอบครัว แต่สิ่งที่คุณเหนื่อย คุณทำ คุณเหนื่อยมากเลยนะ เอาพูดตรงๆ ในสิ่งที่คุณทำคุณสร้างคุณหามานะคะ สุดท้ายแล้วคุณประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน ชัดเจนเลยแหละ ชัดเจนมากๆนะคะ และเป็นที่นับหน้าถือตานะคะ จะเสริมตามมาด้วยอะไรคุณรู้ไหมชีวิตของคุณน่ะ ถ้าพูดถึงความสำเร็จ อำนาจวาสนาบารมีนะคะ และพร้อมด้วยชัยชนะนะ ทีเนี้ย ไพ่เขาบอกในลักษณะนี้บอกอยู่หลักๆคือ3เรื่อง เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องงาน เรื่องความรัก คือความรักก็ดีมากๆผู้อ่านนะไม่ได้แบบว่าอยากจะขยายความอะไรมาก เพราะว่าความรักที่กำลังจะเข้ามาหรือที่มีอยู่แล้วตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้น และที่กำลังจะเข้ามาก็จะเข้ามาดี คุณจะได้แต่งงานนะผู้อ่านบอกเลยว่าคุณจะได้แต่งงานกับคนรักของคุณ กับคู่ที่คุณปรารถนานะคะแล้วก็เป็นคู่ที่ดีด้วย ส่วนเรื่องงานของคุณตอนเนี้ยนะ ถ้าคุณเหนื่อยนะ ให้คุณนึกถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จไว้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางทีสิ่งที่คุณทำอย่างที่ผู้อ่านพูดว่าไม่ค่อยมีใครได้มายื่นมือช่วยคุณ นู่นวันที่คุณประสบความสำเร็จหรือยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาในชีวิตของคุณน่ะ วันที่คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณถึงจะเห็นว่ามีคนมารายล้อมคุณ แต่ก็ไม่เป็นไรให้ปลงซะ เพราะว่าคิดว่าทุกวันนี้โลกเรามันเป็นอย่างเงี้ย ใครที่มีชื่อเสียง ใครที่โด่งดัง ใครที่ประสบความสำเร็จ ก็มีคนอยากใกล้ อยากคบค้าสมาคมด้วย แต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณไม่ได้ติดใจในเรื่องนั้นหรอก เพราะว่าคุณเข้าใจโลก และคุณก็อ่านอะไรขาดหลายอย่างนะคะ หลังจากนี้ไปชีวิตของคุณจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะ เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณตื่นรู้นะคะ แล้วก็เหมือนกับลูกรักจักรวาล ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะนะ จะได้พรด้วยอ่ะ ไม่พูดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะคำว่า blessing ขึ้นมานะคะ หรือหากใครที่ยังไม่ได้สวดมนต์ ไม่ได้นั่งสมาธิ ไม่ค่อยมีเวลา นะคะ ก็ ให้หาเวลามาทำนะถือซะว่าถ้าคุณได้มาเจอคลิปนี้แล้ว แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะดึงดูดคุณให้เข้ามาดู นะคะบางทีคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณ นะเตรียมพร้อมรับความรักที่ดี นะคะงานแต่งงานงานมงคลสมรสและความรักที่คุณแบบ ต้องการอ่ะคนรักสายเปย์สามีสายเปย์หรือ ศรีภรรยาที่ดีเพียบพร้อมสำหรับคุณนะคะแล้วก็หน้าที่การงานที่มั่นคงและประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมนะการฝึกจิตวิญญาณการเหยียบเรือสองแคมของมนุษย์เราทุกคนเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นะคะ เราต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะแบ่งทำนะคะทำมากทำน้อยไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ขอให้ทำนะเพราะหัวข้อนี้มันไม่ใช่หัวข้อนี้สิคลิปเนี้ยเขาบ่งบอกถึงเรื่องจิตวิญญาณมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในชีวิตนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ